กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้พักเที่ยงมานะครับ ก็มาเลาะกินบักส้มพี่น้องนี่ บักส้มสดๆนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สดจากต้นบักส้มนะครับ ซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันแซ่บบ่แซ่บ สามารถเลือกกินได้เลยนะครับ พี่น้อง มักต้นใดนะครับ อันนี้เป็นส้มของนายจ้างพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนนะ ต้นนี้แซ่บบ่พี่น้อง หวานเจี๊ยบ แซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่นะครับ บักส้ม นี่ครับ นี่ ส้มๆหวานๆนะครับ เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งป่าส้มกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ พี่น้อง อันนี้คือป่าหมากส้มนะครับ นี่ ส้มพี่น้อง ป่าส้มนี่ สามารถเลือกกินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นของนายจ้างผมนะครับ นี่ครับ พู้นนะ ส้ม สดๆเลยพี่น้อง สดๆจากสวนพี่น้อง สุดยอด นี่ครับ อันนี้คือป่าส้มของนายจ้างนะครับ ก็ฮกแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าอันบักส้มมันสิวายแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือประเทศอิสราเอลพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือป่าส้ม ย่างเลาะไปเลาะไปพุ้นพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือหมากส้มพี่น้อง นี่ครับ ส้มนะครับ เฮ้ย สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดคนงานแท็ก 2 อยากมาเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับ ก็เตรียมร่างกายพร้อมนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังเปิดรับอยู่นะครับ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เคยมาเฮ็ดงานที่ประเทศอิสราเอลแล้วนะครับ อายุประมาณ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าบ่เกิน 46 ปีนะครับ สามารถมาเฮ็ดงานได้นะครับ ค่าแรงก็ค่อนข้างที่สิดีอยู่นะครับ ดีก่อนผมมาเฮ็ด 16 ปีที่แล้วอยู่นะครับ ค่าแรงก็อยู่ที่มื้อละ 170 ถึงมื้อละ 200 นะครับ แต่ก่อนผมมาเฮ็ดมื้อละ 96 เชเกิลนะครับ นี่ครับ บรรยากาศป่าส้ม พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ กะบ่อยากเข้าไปไกลหลายนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เฮ็ดงานละ เดี๋ยวนายจ้างเพิ่นสิฮ้ายนะครับ อันนี้พี่น้องเบิ่ง บักส้ม เบ้ย เป็นตาแซ่บคักพุ้นนะพี่น้อง เอาบรรยากาศนะครับ ป่าส้มของนายจ้างมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อันนี้เป็นประเทศอิสราเอลนะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเฮ็ดงานก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ